สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกับมาพ้อกับแอดมินคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะมาพ้อกันในวันจันทร์ที่3กรกฎาคมเนาะจ้ะเป็นจังใดกันแน่เนาะงวดที่ผ่านมา1กรกฎาคมมีผู้ใดโชคดีกันแน่บ่คันผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อส่วนแอดมินเกิดบ่ถือเนาะจ้ะสุยไปแต้มหนึ่งเกือบแม่นแตก3โตเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางงวดใหม่เนาะจ้ะงวดวันที่16กรกฎาคมเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะเพื่อติดพี่น้องสิได้ไปหาจับจองลอตเตอรี่กันเอาไว้ล่วงหน้าเนาะจ้ะแนวทางงวดประจำวันที่16กรกฎาคม ซึ่งชุดนี้คลิปนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางของแอดสุยแล้วก็แนวทางแอดต้อยบ้านนาเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดเอื้อยหล่ากันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือ05เพิ่นให้แนวทางมาล่างเนาะจ้ะ05เนาะจ้ะแต่ว่าไปเขา2ตัวบนเนาะจ้ะ05พี่น้องแนวทางของแอดเอื้อยหล่า เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่16กรกฎาคม2566กันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดเอื้อยหล่าเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลัก8ได้พี่น้องวิ่งบนหลัก8จ้ะ3ตัวเพิ่นก็ให้มา3หางนะพี่น้องนั่นก็คือ508 708แล้วก็908แล้วจ้ะ ฟัน2ตัวบนเน้นๆเนาะจ้ะ08จ้าต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างให้วิ่งล่างที่หลักหาได้พี่น้องเด้อวิ่งล่างหลักหาซึ่งก็ได้แก่52 56แล้วก็58เนาะจ้ะ52 56และ58วิ่งบน8วิ่งล่าง หาเด้อพี่น้องเด้อพอได้เป็นสายวิ่งสายรูดมักกระจัดไปเด้อจ้ะบน8ล่างหาจ้า2ตัวบนเน้นให้ไปที่08 2ตัวล่างก็52 56แล้วก็58แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้ เป็นตัวเลือกในการซื้อลอตเตอรี่กันนะจ้ะงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวบนเนาะจ้ะ05ตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้อให้ตัวเลขมาบ่หลายเนาะจ้ะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดสุยกันต่อเลยจ้ารัฐบาลไทย 1 กรกฎาคมงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวบนเนาะจ้าตรงๆบ่ต้องกลับเนาะจ้านั่นก็คือ05จ้าให้เขา05 2ตัวบน เฮากะมาเบิ่งต่อกันที่ 16 กรกฎาคม 2566 กันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว ชุด 2 ตัวบนล่างเนาะจ้ะซึ่งก็มีทั้งหมด 6 หางด้วยกันเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 80 83 85 50 53 และ 30นะพี่น้องเด้อทวนกันอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะ2ตัว 6 หาง 80 83 85 50 53 และ 30 จ้า แนวทางแอดสุย ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของแอดต้อยบ้านนาเนาะจ้ารัฐบาลไทยผลงานงวดที่ผ่านมา 1 กรกฎาคมก็ให้เขา3ตัวตรงเนาะจ้าทั้งบนทั้งล่างเลยนั่นก็คือ650แล้วก็6116ล่างเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดต้อยบ้านนาแตกเด้งบนล่างเลยจ้า มาเบิ่งต่อกันที่ 16 กรกฎาคม 2566 กันต่อเลยจ้ะเพิ่นปล่อยแนวทางมาให้แล้ว ซึ่งงวดนี้ก็ให้ตัวเด่นมาที่หลัก 4 กับหลัก 7เด้อพี่น้องเด้อเด่น 4 กับ 7แล้วจ้ะจุด 3 ตัวที่ให้มาก็คือ 827 049 372 และ 594จ้ะ 827 049 372 และ 594 ต่อด้วยชุด 2 ตัวบนล่างให้ไปที่ 82 27 37 87 04 49 54 และ94ได้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดต้อยบ้านนางวดที่ผ่านมาก็ แตก3โตเด้งบนเด้งล่างเนาะจ้ะ650กับ6116จ้า แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดเอื้อยหล่าแอดสุยแนวทางแอดต้อยบ้านนาทุกแนวทางก็เป็นตัวเลขที่น่าติดตามเนาะจ้าแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเนาะจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า